French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit เราขอแนะนำให้ไปฟังตั้งแต่คลิปแรกใน playlist Prononciation การออกเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ใน Information แล้วก็ในคอมเมนต์ใต้คลิป คลิปนี้จะมาทำความรู้จักกับการออกเสียง U เขียนโดยใช้ตัวอักษร U และเสียง U เขียนโดยใช้ตัวอักษร OU นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการออกเสียงเป็นพยางค์สั้นๆ เราขอแนะนำให้ฟังดูตามว่าเขียนอย่างไร แล้วก็ออกเสียงตามนะคะ อ้อแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe เราขอความช่วยเหลือขอให้กด subscribe แล้วก็ช่วยกันกดติดตามช่อง French Kit หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ Le son U.
B, Q, D, F, G, U, J, Q, L, M, N, P, R, S, T, V, X, Y, Br, Flu, Plu, Pru, Glu, Gru.
Le son U.
Bou, Cou, Dou, Fou, Gou, Jou, Cou, Lou, Mou, Nou, Pou, Roux, Sou, Tou, Vous, Zou, Blou, Flou, Prou, Grou.
ต่อไปเรามาฝึกการสะกดคำโดยการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เราแนะนำให้ฟัง ดูตามและออกเสียงตาม การดูให้ดูจากบนลงล่างดูเป็นแถวๆจากแถวทางซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ ส่วนสีที่เราใส่ไว้แตกต่างกันในแต่ละพยางค์เป็นการช่วยแนะนำการออกเสียง เช่น ในคลิปนี้สีเหลืองก็คือเสียง u เขียนโดยใช้ตัวอักษร u สีน้ำตาลเสียง u เขียนโดยใช้ตัวอักษร ou สีแดง เสียง r สีเขียว เสียง e สีชมพู เสียง e สีฟ้า เสียง o ส่วนตัวอักษรสีเทาเป็นพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวา Du sucre, la nature, une jupe, une tortue, une prune, la rue, la glu, une ruche, une virgule, le rhume, le coude, le jour, le bijou, la route, le couteau, une toupie, une mouche, une soupe, la moutarde, la moule.
เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.